อย่าพลาดนะคะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสำคัญเลยจริงๆ ไม่อยากให้พลาด ก็คือขั้นตอนการบรรจุลงถุงหรือว่าแพคเกจจิ้งนั่นเองค่ะ เราจะทำยังไงให้ถั่วงอกของเราไม่เน่าเสียง่าย สดกรอบเป็นที่ต้องการของลูกค้า วันนี้จอยมีเทคนิคดีๆมาแบ่งปันไปทำพร้อมกันกับจอยเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จอยจะพามาดูการแพ็คถั่วงอกนะคะ และวิธีการทำขั้นตอนการเก็บเกี่ยวผลผลิตทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ หลังจากถั่วงอกของเราครบกำหนดที่จะเก็บเกี่ยวแล้วก็คือประมาณ 4-5 วันแล้วแต่ความต้องการของแม่ค้านะคะ ว่าเขาต้องการความยาวความสั้นเท่าไหร่อวบอ้วนเท่าไหน เราต้องทำตามที่เขาต้องการค่ะ และเราก็สามารถทำได้นะคะ ตามกำหนดเวลาถ้าเราไม่ต้องการยาวมากเราก็ 4 วันเก็บได้ แต่ถ้าต้องการยาวมาอีกนิดนึงก็ 5 วันเก็บนะคะ เราก็เนี่ยค่ะครบกำหนดเราก็ยกถังที่ครบกำหนดนะคะ 5 วันมาเทลงกระมังแบบนี้เลยค่ะ มาคัดเปลือกออกนะคะ เพราะว่าถั่วงอกของเรามันจะมีเปลือกสีดำๆค่ะ เราต้องคัดออกนะคะ เปลือกนี่ก็จะเยอะมาก วิธีการทำง่ายๆเลยค่ะ เราก็หาตะกร้าหรือว่าตะแกรงอะไรที่มันมีรูแบบนี้ค่ะ มาทำให้เปลือกของถั่วงอกลอดเข้ามานะคะ แล้วเราก็ทำการตักแบบนี้ เป็นวิธีที่ง่ายมากๆ เราไม่ต้องไปเสียเวลานั่งคัดทีละเม็ดทีละเม็ดนะคะ เราทำแบบนี้มันก็จะลอดเข้ามา เราก็ตักตักตักออกเลยค่ะ เราต้องทำการเก็บออกให้หมดเลยนะคะ เปลือกถั่วเนี่ยสำคัญเลยค่ะ เวลามันติดลงไปในถุงมันจะทำให้แพ็กเกจของเราไม่สวยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็สามารถเก็บออกมาแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้ก็คือเอาไปให้ปลานะคะ ให้ไก่ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จอยทำก็คือนำไปทำปุ๋ยหมักค่ะ ปุ๋ยหมักพืชสดนะคะ ก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาใส่ผสม แล้วก็น้ำตาลกากน้ำตาลค่ะ เดี๋ยวถ้าจอยทำเดี๋ยวจอยจะนำคลิปมาลงให้ดูนะคะ เอาไปใช้รดพืชผักสวนครัวเราได้ดีมีประโยชน์มากเลยค่ะ อย่าทิ้งนะคะ ค่ะ พอเราคัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คัดเปลือกออกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำถั่วงอกขึ้นมา เพื่อที่จะสะเด็ดน้ำนะคะ คัดออกมาแบบนี้เลยค่ะ ตามวิดีโอเลยนะคะ เราก็ตักออกมาใส่ฝาชีแบบนี้เลยนะคะ มันจะใส่ได้เยอะค่ะฝาชี นี่คือเคล็ดลับเลยนะคะ ก็คือเคล็ดลับที่จะทำให้ถั่วงอกเรากรอบอร่อยนะคะ แล้วก็สดอยู่ได้นานก็คือสารส้มนั่นเองค่ะ สารส้มอะค่ะ เราจะนำมาแช่น้ำไว้นะคะจอยจะใช้เป็นสารส้มที่ละเอียดแล้ว เพราะว่าจะได้ละลายน้ำได้ง่ายนะคะ อัตราส่วนที่ใช้ก็คือจอยใช้น้ำ150 ลิตรนะคะ ใช้สารส้มประมาณ 1 กิโลกรัมคนให้ละลายน้ำนะคะ เราสามารถใช้ได้ประมาณ 5-6 ครั้งเลยค่ะ ถึงจะเปลี่ยนค่ะเนี่ยค่ะ เราก็แช่ไว้แบบนี้ประมาณ 5 นาทีนะคะ สารส้มจะช่วยให้ หยุดใบเขียวนะคะ เพราะว่าถั่วงอกค่ะ เดี๋ยวเขาจะออกใบเขียวนะ พอเราแช่สารส้มแบบนี้เขาก็จะหยุดนะคะ 2 จะทำให้ถั่วงอกของเรากรอบค่ะ มีความสดกรอบอร่อยแบบนี้เลยค่ะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ เทคนิคนี้มันก็ใช้ได้ค่ะ เพราะว่าลองมาแล้วกับตัวเองนะคะ พอเราแช่สารส้มครบ 5 นาทีนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะต้องนำออกมานะคะ อย่าแช่นานเกินกว่านี้ค่ะ ออกมาเพื่อที่จะนำไปผึ่งนะคะ ข้อนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเลยนะคะ เราต้องทำการสะเด็ดน้ำก่อนที่จะแพ็คนะคะ เพราะว่าถ้ามันติดน้ำเข้าไปอะค่ะ เวลามันไปอยู่ในถุง มันก็จะทำให้ถั่วงอกของเราเน่าเสียได้ง่ายเหมือนกันค่ะ เราก็ต้องเตรียมโต๊ะผึ่งนะคะ ของจอยก็จะใช้โต๊ะยาวประมาณนี้ ใช้สแลนนะคะ ใช้วัสดุอุปกรณ์ที่มีนะคะ มาปูแบบนี้ค่ะ แล้วก็ เพื่อที่จะนำถั่วงอกของเรามาเทลง เพื่อที่จะทำการผึ่ง ผึ่งก็ผึ่งไว้ประมาณ 10-15 นาทีค่ะ พอสะเด็ดน้ำนะคะ พอสะเด็ดน้ำเดี๋ยวเราก็จะเตรียมการแพ็คค่ะ พอครบเวลา 15-20 นาทีนะคะ คอยสังเกตว่ามันสะเด็ดน้ำแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำการแพ็คนะคะ ถุงที่จอยใช้แพ็คก็จะเป็นถุงเย็นค่ะ ขนาดประมาณ 10 นิ้วคูณ 15 นิ้วนะคะ ถุงนี้จะใส่ได้ 1 กิโลกรัมพอดีเลยค่ะ ใส่ได้พอดีเลยนะคะ จะเป็นถุงเย็นนะคะ แล้วก็เตรียมเรื่องของยางรัดด้วย จอยก็จะแพ็คแบบง่ายๆนะคะ ใช้ถุงแล้วก็ใช้ยางรัดนะคะ ก่อนที่เราจะแพ็คลงถุงเราก็ตรวจสอบความสะอาดเรียบร้อยอีกรอบนึงนะคะ คอยเก็บเศษเก็บอะไรออก มีเปลือกติดแล้วก็เอาออกค่ะ แล้วก็ค่อยๆบรรจุลงถุงนะคะ เพราะว่าตรงนี้ค่ะ ถ้าเราทำสวยงามตั้งแต่ขั้นตอนนี้ไป ลูกค้าก็จะชอบแล้วก็ติดใจ ตัดปัญหาเรื่องเน่าเสียนะคะ คัดของเสียออกให้หมด อาจจะช้านิดนึง แต่ก็ทำให้ลูกค้าประทับใจค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าใช้ถุงขนาดที่จอยบอกนะคะ มันก็จะใส่ได้ 1 กิโลกรัมพอดีเลยนะคะ ถั่วงอก 1 กิโลได้เยอะมากๆเลยค่ะ พ่อค้าแม่ค้าที่ขายก๋วยเตี๋ยวรับรองว่าคุ้มค่ะ 1 ถุงเนี่ยใส่ได้หลายสิบถ้วยเลยทีเดียวนะคะ อีกอันนึงนะคะที่เราต้องทำก็คือโลโก้ร้านนะคะ โลโก้ร้านเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะบอกต่อกับลูกค้าได้อีกทางหนึ่งนะคะ ถ้าเราติดไป ถ้ามีคนสนใจเขาก็จะสามารถ contact หรือติดต่อมาเพื่อที่จะซื้อกับเราได้ โลโก้ร้านก็เป็นช่องทางการโฆษณาอีกช่องทางหนึ่งค่ะ ถ้าทำไว้ก็จะดีนะคะ ใส่ลงถุงแบบนี้แล้วนะคะ การเก็บรักษาของจอยก็คือ ตอนเราเช็คออเดอร์นะคะ เราจะรู้ว่าวันนี้เราจะส่งช่วงไหนกี่โมง ถ้าเราส่งสายหน่อย ลูกค้าที่ต้องการพ่วงช่วงประมาณ9โมง10โมง เราก็นำมาเก็บใส่ตู้เย็นเพื่อที่จะรอส่งนะคะ เพื่อที่จะให้ถั่วงอกของเรามีความสดนะคะ ถ้ามีตู้แช่แบบแช่ผักก็จะดีมากๆเลยค่ะแบบนั้นนะคะ คอยเช็คออเดอร์ว่าของใครเท่าไหร่กี่กิโลแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้จัดการได้ค่ะ หลังจากการเก็บเกี่ยวนะคะ เราก็ต้องทำความสะอาดถังเพาะ ทุกครั้งเลยนะคะ จะต้องทำการล้างให้สะอาดแล้วก็นำไปตากแดดให้แห้งค่ะ เพื่อที่จะฆ่าเชื้อโรคนะคะ เชื้อราสำคัญเลยค่ะ ถั่วงอกถ้าติดแล้วมันจะเสียหายนะคะ และสำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือน้ำนะคะ น้ำเราต้องเปลี่ยนทุกๆเช้าเย็นก็จะดีมากเลยค่ะ มันจะทำให้น้ำระบบน้ำวนของเราสะอาด แล้วก็ทำให้ถั่วงอกของเราไม่ได้ติดเชื้อโรคเชื้อรานะคะ เนี่ยค่ะ ปล่อยแบบนี้ ปล่อยไปรดน้ำพืชผักก็ได้นะคะ หรือว่าจะปล่อยทิ้งก็แล้วแต่เลย เนี่ยค่ะ สูบออกแบบนี้เลยนะคะ พอเราสูบออกไปเราก็เติมน้ำใหม่เข้ามา น้ำใหม่ก็ต้องกรองให้สะอาดนะคะ น้ำต้องใสค่ะ ต้องวัดดูค่าของน้ำด้วยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้จอยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Enjoy Farm Channel เพื่อที่จะมีเทคนิคดีๆ เคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ และการสร้างรายได้เสริมมาฝาก สำหรับวันนี้จอยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ